รวมฮิตสมุนไพร สิบสอง อย่างในการช่วยบำรุงปอดของคุณครับ ปอดแข็งแรงได้เพียงแค่รับประทานสมุนไพรเหล่านี้ หนึ่ง กระเทียมช่วยบำรุงปอดช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ สอง ขิงช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันและต่อต้านอนุมูลอิสระ สาม ขมิ้นสามารถช่วยลดอาการอักเสบได้ สี่ พริก ถ้าคุณรับประทานบ่อยมีประโยชน์มากแก้ภูมิแพ้ได้ด้วยนะครับ ถ้ารับประทานอย่างถูกวิธี ห้า มะขามป้อมบรรเทาอาการหวัดไอจาม หก หญ้าดอกขาวลดอาการอักเสบของปอด เจ็ด หนุมานประสานกายช่วยบรรเทาอาการอักเสบและเจ็บคอ แปด รางจืด ช่วยถอนพิษไข้แก้ภูมิแพ้ เก้า ชาใบหม่อนช่วยบำรุงปอด สิบ ใบหูเสือสามารถช่วยบรรเทาอาการไอเรื้อรัง สิบเอ็ด ดอกปีบบำรุงปอด สิบสอง ชะเอมเทศครับ สามารถบรรเทาอาการไอได้ และที่สำคัญยังสามารถช่วยถอนพิษไข้ได้อีกด้วย เป็นไงกันบ้างครับกับประโยชน์และสาระความรู้ในครั้งนี้ ฝากกดติดตามผลงานที่ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปต่อไป ขอกล่าวลาทุกคนครับ สวัสดีครับ